อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งค่ะร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ อ่ะ ที่แคบเหลือเกิน อ่ะ ตามมาให้แล้วนะคะ กับกล่อง MIHO นะคะ แล้วก็มี Versus สี limited มาใบหนึ่งนะ มาสีหนึ่งนะคะ ก็คือ วี เอส เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เอ็น นะคะ ตัวนี้ Make in Japan นะคะ เป็นสีออกสีฟ้านะคะ ฟ้าเขียวสีใหม่ สวยมากนะคะ อ่ะ เรามาไล่เบอร์กันก่อนนะคะ มี MIHO มานะคะ เบอร์เจ็ดพันนะคะ มาสองสีนะ สีดำแล้วก็น้ำเงินนะคะ ตัวนี้มีสเปคความจุอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในคลิปเก่าอยู่แล้วเนาะ อันนี้หนูขอไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่า มันมาไม่เยอะหรอก สีละสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกค้าที่แบบเขาเป็นแฟนคลับอ่ะเขารออยู่แล้วเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะคะ สเปคก็ตามนี้นะคะ ความจุเท่านี้นะคะ อ่า Make in Japan ของแท้นะคะ อันนี้ใบสองใบล่างเนี่ยเป็นเบอร์เจ็ดพันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น MIHO BM ห้าพันนะคะ อ่า ก็จะเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ ความจุจะเป็น ยี่สิบ L นะคะ ยี่สิบ ลิตร ตัวล่างเนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบแปด ลิตรนะคะ อันนี้เอามาให้ลูกค้าดูกันไวๆแล้วกันเนาะ มีสองสีนะคะ สีส้มกับสีดำนะคะ ยังไม่ได้เปิดราคาดูเลยนะว่าราคาต่างกันหรือเปล่า แต่อันเนี้ยมีมาแค่สีละสองใบเท่านั้นนะคะ ก็รีบมาถ่ายก่อนเนาะ ก่อนจะยกขึ้นเก็บโกดัง เพราะว่าเต็มพื้นที่ความจุของบ้านหนูมากเลยนะคะ นะ สเปคก็มีที่ลงอยู่ใน YouTube นะคะ คือความจุอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยเปิดคลิปถ่ายกล่องแกะกล่องกันอยู่แล้วนะคะ มันหาไม่ยากนะ ดูใน YouTube ได้ อันนี้ก็เอามาอัปเดตกันไวๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบ เออ จะไปปีใหม่นะคะ จะไปหาแบบอุปกรณ์ไปพร้อมตกนะคะ เอ่อ มีที่เก็บอุปกรณ์พร้อมนั่งอะไรอย่างเงี้ย พร้อมตกปลาได้เลยก็แนะนำนะคะ แล้วก็มี วี เอส อ่า อันนี้จะเป็น Versus นะคะ ค่ายเดียวกันเนี่ยแหละ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือค่ายเดียวกันนะคะ เป็น Versus นะคะ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็สีสวยนะ น่าจะเป็นสี limited แต่หนูยังไม่ได้ดูราคา เดี๋ยวไปดูราคาก่อน เดี๋ยวจะแปะราคาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกันนะคะ สเปคเหมือนกันนะคะ ความจุ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็สีสวยนะคะ จะต่างกันตรงริ้วๆข้างกล่องนะ ถ้าหนูดูไม่ผิดนี่ ทุกอันก็จะมีที่เสียบกระบอกปักคันเหมือนกันหมดนะคะ ส่วนใหญ่อะให้แยกง่ายๆเลยนะคะ เบอร์กล่องเบอร์ เจ็ดพัน เนี่ยจะเหมาะสำหรับลูกค้าสายทะเลนะคะ หรือพวกตกปลาแบบ เขาเรียกอะไรอะ ตกบุฟเฟ่เก๋าอะไรอย่างเงี้ย บุฟเฟ่ที่แบบไปพื้นที่ที่แบบมันไม่มีที่นั่งไม่มีร่มไม่มีอะไรเลยนะ ต้องเอาพวกอย่างเงี้ยไปนะคะ ถ้าตกเหยื่อปลอมส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันเบอร์ ห้าพัน นะคะ ตกทะเลเนี่ยเขาจะซื้อเบอร์ เจ็ดพัน คือใส่พวกรอกพวกอุปกรณ์ที่มันแบบกลัวเปียกกลัวกระทบกระทั่งกลัวกระแทกอย่างเงี้ยลอกตัวละหมื่นสองหมื่นหรือห้าหกพันหลายๆตัวเงี้ยใส่กล่องไปเลย ของมันตกใส่มันทนค่ะ เนี่ยนั่งได้เหยียบได้แต่กระโดดได้แต่อย่าแรงนะคะ หนูเคยมีคลิปที่หนูนั่งบนเนี้ยสบายๆนะคะ เบอร์ เจ็ดพัน ก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานที่ค่อนข้างจะแบบกลาง ไม่ได้ถึงกับใหญ่เบิ้ม มันมีใหญ่เบิ้มด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ได้เอามานะคะ มันใหญ่ไปนิดนึง ส่วนใหญ่ที่ขายดีจะเป็นเบอร์ เจ็ดพัน กับเบอร์ ห้าพัน เบอร์ ห้าพัน เนี่ยก็จะเป็นสาย ตีเหยื่อปลอม ตีปลากระพงอะไรอย่างเงี้ยจะใช้กันเยอะนะคะ บี เอ็ม ห้าพัน นะคะ เพราะว่าขนาดมันกำลังดี นะคะ ขนาดกำลังดีนะคะ ส่วนตัว เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยก็เพิ่งมาใหม่นะคะ ก็เป็นไซส์เดียวกับไอตัวนี้แหละ ไซส์เดียวกันกับเบอร์ ห้าพัน นะคะ อ่า โอเคนะคะ มีสีตามนี้นะ ที่หิ้วอะไรเรียบร้อยนะคะ แข็งแรงสวยงาม พลาสติกอย่างดีนะคะ หนาทนทานนะคะ น้ำหนักเบา Made in Japan นะคะ ข้อต่อทุกอย่างค่อนข้างแน่นเลย ที่รีวิวทุกครั้งเนี่ย ข้อต่อของพวกงานเกรดพรีเมียมเนี่ย มันจะไม่มีฉีดพลาสติกแบบหลุดขอบออกมาให้เห็นเลยนะคะ ซึ่งมันดีนะคะ เปิดฝากล่องได้ทั้งสองด้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากเปิดด้านนี้หรือด้านนั้นก็เปิดได้นะคะ ได้ทั้งสองด้านนะคะ นั่งได้ โอเคจ้า